ยันต์เฑาะว์พุทธคุณ มหายันต์ครอบจักรวาล ยันต์เฑาะว์หรือตัวเถาะตัวทอตามแต่ละสายวิชาต่างๆที่พระเกจิและครูบาอาจารย์แต่ละสำนักเลือกใช้กัน สามารถเขียนได้หลายแบบ ทั้งเถาะขัดสมาธิ เถาะมหาพรหม เถาะมหาอุด เถาะมหานิยม เถาะคงกระพัน เถาะมหาฤาษี เถาะพุทธคุณ และอื่นๆอีกมากมาย ถือเป็นยันชั้นสูง หรือเป็นยันชั้นครูเลยก็ว่าได้ครับ เพราะจะมีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา เป็นอักขระเลขยันต์ที่ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนิยมใช้กันมากที่สุด เป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในโลกธาตุ เป็นสัญลักษณ์แทนพระธรรมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีอานุภาพสูงสุดครอบจักรวาล อธิษฐานได้ตามใจปรารถนาครับ สำหรับการเขียนยันต์เฑาะว์ที่ถูกต้องในเบื้องต้นนั้น กระผมได้ยึดเอาตามตำราของท่านอาจารย์เทพสาริบุตร ศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราช แพ ติสสเทวะ และหลวงปู่บุญขันธโชติวัดกลางบางแก้ว มาเป็นหลักให้พอเข้าใจ สำหรับคาถากำกับเวลาเขียนยันต์เฑาะว์หรือเสกยันต์เฑาะว์ให้ว่าดังนี้ครับ เถาะสันโตศีระสมาธิ เถาะสันตินมัตตโน เถาะสันโตกัมมัฏฐานัง เถาะสันตังนมามิหัง เถาะสันโตศีระสมาธิ มีความหมายว่า ศีลและสมาธิคือทางแห่งความสงบ เถาะสันตินมัตตโน มีความหมายว่าการเอาชนะใจตนเองคือหนทางแห่งความสงบ เถาะสันโตกัมมัฏฐานัง มีความหมายว่าการเจริญพระกรรมฐานทั้งสมถะและวิปัสสนา คือทางแห่งความสงบ เถาะสันตังนมามิหัง มีความหมายว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมซึ่งพระนิพพานอันเป็นความสงบสูงสุด หมายเหตุ ขณะที่จารย์ก็ให้บริกรรมคาถาพร้อมๆกันไปด้วยครับ โดยมีการต่อยอดด้วยคาถาบทอื่นๆก็ได้ ตามแต่ที่ได้ร่ำเรียนมา ยันต์เฑาะว์ก็จะแปลงรูปไปเป็นยันต์เฑาะว์ชนิดต่างๆ และมีอานุภาพต่างๆกันไปครับ บ้างก็ท่องคาถากำกับว่า โทรันโตศิระสมาธิ โทรันติอะไรก็ว่ากันไปอีกอย่างครับ คาถากำกับแต่ละสายวิชาที่พระเกจิและครูบาอาจารย์แต่ละท่านร่ำเรียนมาจะไม่เหมือนกัน แต่จะคล้ายๆกัน และมีความหมายและความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างกันมากนักครับ ส่วนยันต์เฑาะว์ที่มีอานุภาพสูงสุดนั่นก็คือเถาะมงกุฎพระพุทธเจ้าครอบจักรวาลตึงไตรภพครับ สายวัดสแกก็มาจากหลวงพ่อกันธรรมโชติวัดพระญาติ สืบสายมาจากวัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งมาจากคัมภีร์พุทธมนต์ของสมเด็จพระพลรัตน์วัดป่าแก้ว พระอาจารย์ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่องค์หลวงปู่ดูวัดสแก มักใช้นะปิดล้อมเพราะท่านอธิษฐานถึงนิพพานศูนย์ได้เลยเรียกว่าไร้ขั้นตอนไร้ขอบเขตและไร้ขีดจำกัดสำหรับองค์ท่านโดยแท้ภายหลังจึงจารเร็วในแบบที่เรียกว่าจารจิตเพื่อความรวดเร็วแต่กลับไม่ได้ลดประสิทธิภาพของการอธิษฐานจิตแต่ประการใดตรงกันข้ามการจารเร็วๆของท่านย่อมเป็นการบ่งบอกว่าพลังจิตของท่านสูงมากและเกิดกระแสพลังให้เห็นผลรวดเร็วมากครับ เรื่องราวนี้เรียบเรียงโดยพระอาจารย์พอธรรมรังสีและกระผมเจ้าของช่อง YouTube MOS 2545 ได้นำมาปรุงแต่งเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ความหมายยังคงเหมือนเดิมเพื่อให้ดูดีและให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลากับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยก่อนจบคลิปนี้ไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเผยแพร่เรื่องราวดีๆนี้ต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ